สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมท่านผู้ชมวันที่2ธันวาคม 2567 นะครับผมยังไงก็ ทางผมเองก็นะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีโชคมีลาภนะครับผมแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ถูกรางวัลนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นการเสี่ยงโชค นะครับผมก็เป็นการเสี่ยงดวงนะครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทางช่องเราได้ถ่ายทำลงไปก็คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมผลปรากฏว่านะครับท่านผู้ชมครับก็มีหลายๆสถานที่ที่มีตัวเลขแนวทางก็เข้านะครับผมก็มีโชคมีลาภกันนะครับท่านผู้ชมครับก็ วันนี้เดี๋ยวผมจะนะครับผม ได้รับโทรศัพท์เมื่อเช้านะครับผมจากแม่ร่างพ่อปู่อุดมนะครับผมบอกว่าจะมีการนัดทำพิธีแก้บนขอต่องวดนะครับผมก็คือจอมปลวกเงินล้านเข้านะครับท่านผู้ชมครับงวดนี้ก็เข้านะครับท่านผู้ชมครับเข้าตรงๆเลย นะครับผมเห็นแม่ร่างโทรมาบอกเมื่อเช้าว่ามีคนถูกรางวัลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก็ถูกกันเยอะอยู่นะครับผมบางคนก็3ตัวแตก3ตัวแตกยังไงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อย นะครับไปสอบถามแม่ร่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะคุยรายละเอียดกับแม่ร่างนะครับผมวันนี้ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับเป็นการ สอบถามแบบเคสด่วนนะครับผมเคสด่วนนะครับพอดีแม่ร่างบอกว่า จะ โทรมานะครับผมบอกนะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆนะครับผมฝากให้ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะครับผมก็ ขอบคุณนะครับผมสำหรับแม่ร่างเนาะนะครับผมที่ให้โอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผมวันนี้ขออนุญาตวิดีโอคอลคุยกันกับแม่ร่างนะครับผม FC ทุกท่านใครที่เข้ามาแล้วเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอกำลังใจจาก FC คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม FC ทุกท่านเลยนะครับผมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมเราจะตามแนวทางต่องวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ขอให้ทุกท่านเฮงปังๆ นะครับผมแล้วก็รวยๆกันทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับแนวทางของแม่ร่างพ่อปู่อุดมแล้วก็จอมปลวกเงินล้านแล้วก็ พ่อปู่มุจลินนะครับผมที่แม่ตะเคียนอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปสอบถามแม่ร่างด้วยกันเลยนะครับครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ร่างเดินทางบ่
ค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้า จ้าสวัสดีค่ะค่ะ
ครับผมโอ้แสดงความยินดีกับแม่ร่างด้วยเด้อนะครับผมเลขของที่เราไปถ่ายทำที่จอมปลวกเนาะที่แม่ร่างไปขอที่จอมปลวก จอมปลวกเงินล้านนะครับผมที่
ค่ะ แม่นค่ะ
แม่ตะเคียนนะครับผมมี FC เพิ่นถูกนำหลายบ่ครับแม่ร่างเพิ่นโทรหาแม่ร่างหลายบ่โทรถามข่าวถามคราว
ค่ะ นี่เนาะค่ะแม่ล่างกะ แสดงความดีใจนำเด้อค่ะสำหรับกับ
อืม
FC ที่ได้มาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ
ครับผม
หรือว่าจอมปลวกเงินล้านหรือว่าแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะสี่ตนเฮาเนาะ
อืมครับผม
แม่ล่างเนาะ แม่ล่างดีใจนำเด้อค่ะสำหรับกับตัวเลขของเพิ่นแตกเป็นงวดที่สอง
อืม
ค่ะ
สมกับเพิ่นมาเข้าฝันแม่ร่างเนาะ
เช้า ค่ะ เช้ามานี่เนาะค่ะตั้งแต่เช้ามานี่ FC เพิ่นก็โทรมาหาแม่ล่างหลายเด้อค่ะ
อืม
แล้วก็ ดีใจกับท่านผู้เพิ่นแตก3ตัวนำเด้อค่ะ
อ้าว แต่สามตัวก็มีบ่ครับแม่ล่าง
ไม่ค่ะ แม่นค่ะมีค่ะ
อ้าวเป็นลักษณะใดคือว่าแตกสามตัว
มี ก็คือเพิ่นเนาะค่ะ แสดงว่าพ่อปู่มุจลินหรือว่าโพนปวกเงินล้านหม้องนี้เนาะค่ะเพิ่นสิเมตตาสำหรับ
อืม
คนที่บ่มีกินอีหลีเด้อค่ะก็คือ FC โทรมาหาแม่ล่างเนาะค่ะมื้อวานเนาะ
อ๋อ ครับ ครับผม
เพิ่นดีใจแรงหลายจนเพิ่นไห้เนาะค่ะ
อื
จากคนที่ไม่มีอะไรเลยเพิ่นว่าเพิ่นติดหนี้ติดสินคนหลายเนาะค่ะเพิ่นก็เลยว่า
ม ครับ
เบิ่งคลิปของทางช่องของ พี่บ่าวศักดิ์เนาะค่ะหรือว่า
อืม
ทางของ คนขุมทรัพย์เนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปเนาะ
ครับ ขุมทรัพย์พญานาค
เพิ่นก็เลย แม่นค่ะเพิ่นก็เลยว่า
อืม
เพิ่นตัดสินใจเนาะค่ะเพิ่นไปยืมเงินนำหลานนำน้องสาวเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
500เพิ่นยืมมา 500เพิ่นมาเสี่ยงค่ะเพิ่นมาเสี่ยง
อืม ครับ
กับที่ของแม่ล่างเนาะค่ะแม่ล่างที่ปล่อยออกไปก็คือเป็น734เนาะค่ะตัวเลขของพ่อปู่เพิ่นบอกว่าตัวเลขเปลี่ยนเนาะค่ะ เพิ่น
อืม
พ่อปู่บอกให้แม่ล่างไปทำพิธีเนาะเพิ่นมาเบิ่งคลิปเด้อค่ะเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นว่า
ครับผม
เพิ่นสิไปซื้อเนาะค่ะมือของเพิ่นไปเขียนเพิ่นว่าเพิ่นตั้งใจค่ะก่อนเพิ่นสิลงเขียนเนาะค่ะ
อืม ครับ
ก่อนเพิ่นสิเขียนตัวเลขเพิ่นบ่นในใจเนาะค่ะเพิ่นว่าสาธุเด้อถ้าผู้ข้ามีเงินอยู่เท่านี้กับผู้ข้าติดหนี้ติดสินเขาหลายเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม
เขียนลงไปแล้วก็ขอให้ผู้ข้าถูก3ตัวเพิ่นว่าผู้ข้าสิบนเป็นผ้าสบายให้แม่กับแม่ตะเคียนทองเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
เพิ่นเขียนลงไปค่ะเพิ่นว่าสิเขียน734คือจั่งแม่ล่างบอกเนาะค่ะแต่ว่ามือเพิ่นเขียนนั่น843แม่ค่ะ FC
ครับ โอ้ย สามตัวแตกเลย
ค่ะ แม่นค่ะเพิ่นก็เลยว่าเอาไหนๆก็ได้แนวฮัเทีย สงสัยว่าปู่คือคงสิจดจับมืออันนี้ความคิดเพิ่นเนาะค่ะ
อืม
ความคิด เอาเลยเอาเลยพะนะเพิ่นว่าเอาเพิ่นเขียน100คูณ100มีเงิน500บาทเด้อค่ะ FC
โอ
เพิ่นยืม้นำเพิ่นมาเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วเนาะค่ะ พออันนี้แล้วเนาะ อีก2ตัวเด้อค่ะ2ตัวเพิ่นก็ถูกแต่ว่าเงิน500ของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นถือ 50
อืม อื
แล้วใน
ม
500ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ซื้อ734แล้วก็843แล้วก็
ครับผม อืม
43เพิ่นซื้อตั้งแต่43ไหมค่ะตัวกลับเพิ่นบ่เอานี่ล่ะคนสิถูก
ครับผม <chuckles> โอ้ปู่ต้องเมตตา
ค่ะ แม่ล่างดีใจนะ แม่นค่ะ
อื ม
แม่ล่างก็ดีใจสำหรับกับ FC เนาะค่ะคู่เพิ่นถูกอยู่ทางในไลน์ของแม่ล่างเนาะค่ะ
อืม
แม่ล่าง ให้ตามไลน์เนาะค่ะแม่ล่างก็แสดงความดีใจกับท่านผู้เพิ่นถูกเนาะค่ะหรือว่า
ครับ อืม
FC ผู้เพิ่นได้มาติดตามทางช่องของบ่าวศักดิ์เด้อค่ะเด้อแม่ล่างก็
ครับผม
ดีใจนำเนาะค่ะ
แสดงว่า
ก็สำหรับ
แม่ร่างแสดงว่าจอมปลวกอยู่หม้องหั้นนี่
ค่ะ
เพิ่นให้โชคอย่างแม่นเนาะแม่ร่างเนาะ
ยอดค่ะสุดยอด
เพราะว่าสถานที่ตรงนั้นแรงมากนะ
เพราะ
ที่ผมได้ไปสัมผัสแล้ว เข้าไปนี่ขนลุกยาบเลยครับ มื้อไปครั้งแรกมื้อนั้น
ค่ะแม่นค่ะ
อืม
เพราะว่าค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ศาลเด้อค่ะ
อืม
เพิ่นว่าได้ศาลแล้วก็หุ่นปั้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืมครับผม
แล้วก็ค่ะแม่ร่างก็สิเว้าเนาะกับพิธีจะแก้บนเด้อค่ะพิธีจะแก้บนคือจะเป็นมื้อใดก็ให้ติดตามกดรอก่อนเด้อค่ะ
ครับผม อืม
FC
ครับผม
ว่าเรื่องที่ว่าแม่ร่างจะไปแก้บนแม่ไปแท้แน่นอนค่ะเพราะว่าตรงนั้น
อืม
พ่อปู่เพิ่นอยากจะให้เนาะค่ะ
อืม
สำหรับพร้อมอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเพิ่นอยากโปรดภายอยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นพร้อมอยู่แล้วเนาะแล้วอีก
อืม
เพิ่นอยากจะได้ศาลของเพิ่นเนาะค่ะแล้วก็หุ่นปั้นเพิ่นอยากได้
อืม ครับผม ครับ
เพิ่นคือคงสิความเมตตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาหรือว่า มนุษย์ผู้เพิ่นบ่มีกินบ่มีอยากเนาะค่ะเนาะ
อืมครับผม
แม่ร่าง คิดแบบนี้ค่ะแม่ร่างมีความมั่นใจเนาะค่ะเพราะว่า
อืม
แค่นี่เป็นแค่2งวดเด้อค่ะ FC แค่2งวดงวดแรกแม่ร่างบ่ได้ให้ทางช่องเพิ่นมาถ่ายทำเนาะค่ะ
อืม อืม
ก็ยังเข้าแต่ว่า3ตัว2ตัวเนาะค่ะเข้าแตกบนล่าง
ครับผม อืม
แต่นี่คือเป็นงวดที่2เห็นบ่ค่ะขนาดว่าตัวเลขเนาะค่ะขนาดว่าตัวเลขครั้งแรก
ครับผม อืม
แม่ล่างไปทำพิธี ก็ได้315เนาะเพิ่นยังมาบอกกับว่าแม่ล่างตัวเลขบ่แม่นตัวนั้นเด้อตัวเลขมีการเปลี่ยนเนาะค่ะ
อืม
เพิ่นก็บอกเนาะค่ะแสดงว่าที่ตรงนั้นสุดยอดค่ะ FC สุดยอดจังซี่เลยแม่ล่าง
อืม
ที่แม่ล่างไปทำพิธีมาเด้อค่ะมีหม้องนี้ค่ะหม้องนี้เท่านั้นที่แบบแรงแรงมากเด้อค่ะแรงแล้วก็เหี้ยนมากที่สุด
ครับผม อืม อืม
แล้วก็ถ้าว่าเนาะค่ะแม่ล่างก็มั่นใจอยู่ว่าเพิ่นคือคงสิโปรดภัยให้กับลูกศิษย์ลูกหาไปเรื่อยๆเด้อค่ะ FC ก็จั่งถ้ามาร่วมทำบุญนำกันเด้อค่ะสำหรับกับผู้เพิ่นได้โชคลาภลอยของพ่อปู่มุจลินหรือว่าจอมปลวกเงินล้านของเฮาไปเมื่อวานนี่เนาะค่ะเนาะก็ให้
อืม อืม สม กับเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภแม่ร่างเนาะ เพิ่น อิหยังเกาะ แม่ร่างสิไปหลักกิโลบ่ เพิ่นโบกมือใส่เลยว่าติ โอ
แม่นค่ะแม่น
้ สุดยอดผม
แม่ตะเคียนโบกมือจังซี่ค่ะโบกจังซี่
อื ม
เป็นคือจั่งนางกวักเลยไหมค่ะโบกหาแม่ล่างนะแม่ล่างจนว่าเพิ่นไปยามใดก็เพิ่นก็โบกให้แม่ล่างยามนั้น
เออ อืม ครับ
ไปยามใดก็โบกให้ยามนั้นเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ มื้อคืนเด้อค่ะมื้อคืนแม่ล่างจะเล่าความฝันก่อนเด้อเพิ่นมาหาแม่ล่างเนาะค่ะ
โอ
พ่อปู่อินเนาะค่ะเพิ่นมาหาแม่ล่างเนาะเพิ่นว่าแม่ล่างปู่บ่ได้เว้าหยังหลายเด้อพอปู่มาเว้าบอกตั้งแต่ว่าแม่ล่างบนหยังไว้ก็ให้เฮ็ดคือจั่งตามนั้นล่ะเด้อเพิ่นว่าและอีกอย่าง
้ อืม อ๋อ
แม่ตะเคียนอยากได้ชุดแม่ตะเคียนบ่มีชุดเปลี่ยนเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ครับ อืม
ก็ เห็นใจเด้อค่ะ FC ทุกท่านท่านใดที่ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ให้ มาร่วมเนาะค่ะมาร่วมเป็นสะพานบุญซื้อชุดให้กับแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะของเฮาสี่พระนาง
อืม ครับ
หรือว่าสี่องค์ของเพิ่นเนาะ
ครับผม
สำหรับกับมื้อนั้นเนาะค่ะแม่ล่างบนก็คือมีเป็นหัวหมูเก้าหัวเนาะค่ะแล้วก็มีไก่เก้าตัวเนาะค่ะแม่ล่างแล้วก็ของเซ่นไหว้ชุดใหญ่เด้อค่ะ
อืม
FC ค่ะแม่ล่างบนเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
สำหรับกับที่ว่าเนาะค่ะ ท่านใดเนาะค่ะอยากจะมาบนเนาะค่ะ อยากจะมาบนกับเพิ่นให้กลองยาวหรือว่านางรำเนาะค่ะของเพิ่นที่ว่าเพิ่นมักก็ให้มาบนด้วยกับตัวเองเด้อค่ะหรือว่าถ้ามาไม่ได้ก็ให้โทรมาหาแม่ล่างเด้อค่ะตามเบอร์โทรค่ะ
อืม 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 ครับ
092 404
ครับ
2437ค่ะทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็สายบุญเนาะค่ะสายบุญเนาะค่ะผู้ใดเนาะค่ะท่านใดได้โชคลาภลอยของเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะของเมื่อวานเนาะค่ะ
ครับผม
ก็ให้มาร่วมนะคะมาร่วมเป็นต่องวดเด้อค่ะ
อืม อืม
เป็นต่อเนาะค่ะมาร่วมบุญเป็นของเซ่นไหว้เนาะค่ะหัวหมูเก้าหัวกะใส่ปัจจัยหลายอยู่เด้อค่ะ FC
อืม
แล้วก็ไก่เก้าตัวเนาะค่ะแม่ล่างก็ต้องเซ่นไหว้ทั้งหมดมีอยู่3ที่เด้อค่ะแม่ล่างก็ต้องไหว้ปู่หลวงอุดมเฮาก่อนเนาะค่ะแล้วก็ต้องผ่านปู่อุดมเฮาก่อนเด้อค่ะก่อนที่จะทำเพราะว่าแม่ล่างเป็นร่างของพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม ครับผม
อันใดเฮาก็ต้องผ่านปู่ก่อนเนาะค่ะจั่งมาไหว้พ่อปู่มุจลินนคราชเนาะค่ะแล้วก็แม่ตะเคียนทองเนาะค่ะ ทั้งหมดก็จะอยู่ที่3ที่เนาะค่ะของเซ่นไหว้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ก็ให้ FC ให้มาร่วมกันค่ะ
อืม อืม
คนละละน้อยที่ว่าได้โชคลาภนำเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่า
อืม
เป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะพี่บ่าวศักดิ์เนาะ
ครับ แม่นๆครับเป็นงวดแรกของทางช่อง <chuckles>
แม่นค่ะเป็นงวดแรกของทางช่องเด้อค่ะแม่ล่างก็สิคิดเป็นจั่งซี้ไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่า
อืม
แม่ล่างจะทำพิธีวันไหนเนาะค่ะก็ให้กดรอไว้ก่อนนะคะ
อืม
ว่าวันไหนเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ล่างจะ
ครับผม จะแจ้งผ่านทางช่องแม่นบ่ครับ
ปรึกษา แม่นค่ะสิแจ้งกับทางช่องเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ
อืม ครับผม
ค่ะก็ให้กดรอเด้อค่ะ FC ค่ะค่ะ
อืมแสดงว่าก็จะมีการแก้บนเพิ่นแล้วก็น่าจะเป็นการขอตัวเลขต่องวด นะครับผมเนาะ
แม่นค่ะ
16ธันวาคม นะครับผมแม่ร่างที่เพิ่นมาเข้าฝันแม่ร่างนี่รบกวนเด้อครับเดี๋ยวผมสอบถามแหน่
ค่ะ
คือพ่อปู่มุจลินนี่เพิ่นหรือว่าพ่อปู่ พ่อปู่อุดมเรานี่เพิ่นประสานกันบ่หรือว่าเพิ่นได้บอกอิหยังแม่ร่างบ่ว่าเพิ่นจะให้อีกไปหลายงวดบ่หรือแม่ร่างหรือจั่งใดครับ
ก็จั่งซี้เด้อค่ะ
ใน ตามที่แม่ร่างสื่อสารเพิ่นได้นะ
พ่อปู่ ค่ะพ่อปู่หลวงอุดมเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเปิดให้เนาะค่ะเปิดให้พ่อปู่มุจลินนี่ซื้อลงล่างแม่ล่างได้ทั้งหมด9งวด
อืม อืม9งวดแม่นบ่ครับ
9งวดค่ะจนกว่าพ่อปู่มุจลินเฮาเนาะค่ะเพิ่นจะได้ศาลแล้วก็ได้หุ่นปั้นของเพิ่นเนาะค่ะ
อืม อื
ค่ะ
ม
ให้แค่9งวดเท่านั้นเด้อค่ะ FC
ให้แค่9 งวด
อันนี้แม่ ล่างก็ถือว่าเอานับหนึ่งใหม่เนาะค่ะนับหนึ่งใหม่ซะ
ครับผม เออเป็นงวดนำหนึ่งเนาะ
ค่ะขอ แม่นหนึ่งหนึ่งคือของงวดหมู่บ้านเด้อค่ะ
อืม
FC
ครับผม
ค่ะสายบุญเด้อค่ะสำหรับสายบุญเนาะผู้ใดอยากสร้างหรือว่าผู้ใดสิมาเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเจ้าภาพ
ครับผม อืม
ก็คือพ่อปู่มุจลินหรือว่าจอมปลวกเงินล้านอยู่นี่เนาะค่ะรางวัลที่ 1ก็แตกมาแล้วเด้อค่ะ
อืม ครับ
FC
อืม
แตก ได้มาแล้วเนาะค่ะแล้วเป็นหยังเนาะค่ะเพิ่นสิโปรดภัยเฮาไปเรื่อยๆบ่ได้เนาะค่ะ
ครับผม
แม่ล่าง
อืม
ใจ FC ท่านใดเด้อค่ะอยากจะได้3ตัวของเพิ่นหรือว่าอยากจะได้รางวัลที่1เนาะค่ะเนาะ
อืม ครับ
ผ่านมาเนาะผู้เพิ่นเคยมีตำนานมาแล้ว
แต่ว่า
ก็ให้มาบุญ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นอาถรรพ์อีหลีครับอยู่หั้นแต่ก็ต้อง FC ที่รับชมตอนนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่สำหรับผมเองพอได้ไปสัมผัสแล้วผมขนลุกเลยอยู่หั้น โอ้ขลังอีหลีแต่สำหรับคนที่ไม่มีเขาเอิ้นว่าบ่มีวิชาหรือว่าบ่มีครูบาอาจารย์นี่ทำมั่วไม่ได้ใช่ไหมครับแม่ร่างถ้าเรา
อย่าแตะค่ะอย่าแตะแม่ล่างแม่
อันตรายแม่นบ่ครับอืม
ล่างก็บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเด้อค่ะแต่ว่า
อืม
คนที่ไม่มีบรมครูบาอาจารย์จริงๆอย่ามา เฮ็ดเด้อค่ะขนาดพระแท้ๆน่ะยังได้ถิ่มจีวรแล่นแล้วเด้อค่ะ
อืม <laughs>
<laughs> ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อค่ะเพราะว่า
อืม
เราต้องมีครูบาอาจารย์เนาะค่ะเราต้องมีผ้าครอบตัวเราไว้นำเนาะ
อืม
เพราะว่าการที่เราทำพิธีถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ย
อืม ครับ
จริงๆน่ะเรามาเฮ็ดเนี่ย เรามาเฮ็ดแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เดะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า มันมีในสิ่งที่ดวงวิญญาณเร่ร่อนหรือว่าสิ่งที่ไม่เห็นตัวตนเนาะค่ะ มาเฮ็ด
อืม
เฮาเนี่ย เฮ็ดให้เราเป็นบ้าเป็นบอได้เดะค่ะ FC
อืม
อย่า เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราจะมาแค่จุดธูปขอไหว้ขอโชคลาภนำเพิ่นจั่งซี้ได้อยู่ค่ะได้แม่ร่างก็บอกว่าได้แต่ว่าเพิ่นสิให้เรารึบ่ให้อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม อีกอย่างหนึ่งเนาะครับอืม
ค่ะ แต่ถ้าเราจะมาทำพิธีใหญ่แบบนี้ก็แม่ร่างขอบอกเลยเด้อค่ะ
อืม
อย่า สำหรับกับคนที่ไม่มีบรมครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
อืม อืมอันตรายนะ
อย่ามาเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าแม่นค่ะ
อืม
ถ้าท่านบ่ได้ครอบครูหรือว่าบ่ได้รับขัน อย่ามาเฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราในบางครั้งเนาะค่ะแม่ล่างก็เห็นแล้วเนาะ หลายๆที่
อืม
ไปลงไปส่งไปนู่นนี่นั่นเนาะค่ะก็แม่ล่างก็ขอบอกผ่านเด้อค่ะเด้อในบางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะแม่ล่างไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ท่านไหนๆเนาะค่ะก็ให้เฮ็ดหยังก่อนเฮาสิไปทำพิธีเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องมีครูบาอาจารย์จริงเฮาก็ต้องมีครอบครูจริงเนาะค่ะเฮาอย่าไปเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าเฮาไปเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเพิ่นมาเฮ็ดเฮาคืน
อืม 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 อืม
เจ็บป่วยหรือว่า
อืม
ถึงกับขั้นอันตรายกับในตัวเฮาได้เด้อค่ะ FC ค่ะ
ครับผม อื มครับ
แม่ล่างก็ขอบอกผ่านเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสถานะตรงนี้ถามว่าคือจั่งบ่าวศักดิ์เนาะค่ะมาสัมผัสแล้วเนาะ
อืม ครับ แม่นครับผม
แรงส่ำใดก็
อืม
ขนาดแต่ทุกคนเด้อค่ะมาขนคิงลุกกันเบิดทุกคนเด้อค่ะตรงนี้
แม่นครับ ใช่ครับ
ค่ะ
วันนั้นยูทูบไปก็คุยกันอยู่นะครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วคุยกันอยู่ว่าโอ้แสดงเพิ่นแรงแล้วก็
ค่ะ
เรื่องโชคลาภนี่ก็แม่นของเพิ่นอีหลีเนาะครับเนาะตามที่นะครับถ้าแม่นสินับไปงวดก่อนก็คือของแม่ร่างก็เข้าไปแล้วแต่ว่าไม่มีใครได้ถ่ายทำนะครับก็คือนับไปงวดแรกก็เข้าไปแล้วแต่ว่าแม่ร่างให้นับหนึ่งใหม่ว่าซั่นแม่ร่างว่าเพิ่นสิให้อีก9งวดว่าซั่นนะครับท่านผู้ชมก็รอติดตามดูเด้อนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับแต่ว่ามื้อใดนี่บ่ได้แจ้งเนาะแม่ร่างเนาะมื้อ
ค่ะให้ ยังค่ะยังเพราะว่าแม่ล่างยังบ่ทันได้แจ้งเนาะค่ะว่าแม่ล่างจะต้องปรึกษากับหมู่แม่ขาวก่อนเนาะค่ะ
อืม อืม
หรือว่าแม่ล่างจะต้องปรึกษาก่อนว่าจะเฮ็ดมื้อใดเป็นฤกษ์ดีหรือว่าจั่งซั้นก็แม่ล่างต้องรอ
ครับ
พ่อปู่มุจลินหรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเด้อค่ะเพิ่นสิมาบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะว่า
อ๋อ
ให้เฮ็ดมื้อใด ต้องรอเด้อค่ะเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับผม
FC เด้อค่ะในช่วงนี้เนาะค่ะสำหรับกับที่ว่าสายบุญเนาะค่ะผู้ใดได้โชคลาภลอยนำเพิ่นไปแล้วเนาะก็ให้มาร่วมค่ะมาร่วมเป็นสะพานบุญก็ถือว่าต่องวดเนาะค่ะต่องวดของเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะซื้อของเซ่นไหว้เนาะค่ะค่ะก็ให้มาร่วมบุญค่ะท่านใดผู้เพิ่นได้โชคลาภนี่ไปแล้วก็อย่าลืมแม่ตะเคียนทองเนาะค่ะผ้าสไบของนุ่งห่มเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ชุดแป้งที่ว่าเป็นของคือจั่งของผู้หญิงเราเนาะค่ะของชายผู้หญิงเนาะเป็นของเป็นแป้งเป็นโต๊ะแป้งเป็นรองเท้าเนาะค่ะ
ครับ อืม ครับผม อืม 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 ครับ อืม ครับ
เป็นอิหยังของเพิ่นล่ะค่ะเป็นหวีเป็นหยังเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อยากสวยงามเนาะค่ะเพิ่นก็สวยงามคือกันเนาะค่ะ
อืม ครับผม อืม
ในสิ่งที่ว่าแม่ตะเคียนเรียกร้องมาเนาะค่ะเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบ่มีของผลัดเปลี่ยนเพิ่นเนาะค่ะผ้าสไบหรือว่าชุดผลัดเปลี่ยนเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แหมค่ะค่ะ
ครับ อืม
ก็ ค่ะ FC ก็ให้มาร่วมกันค่ะ ให้มาร่วมกันสะพานบุญเนาะแม่ล่างก็สิได้นำไปถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับผม อืม ส่วนว่าสิเป็นมื้อใดจั่งใดนั้น FC ก็กดติดตามกดรอไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพิ่นมาสื่อสารกับแม่ร่างได้แล้วแม่ร่างอาจจะโทรมา
ค่ะ
ไปหาช่องต่างๆเนาะช่องผู้สื่อทางช่องยูทูบอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
FC ก็กดติดตามรอไว้เลยนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้ก็กดติดตามรอแล้วก็ให้กำลังใจทางด้านแม่ร่างทางด้าน
ค่ะ
ทางทีมงานนะครับผมผู้ที่FC
ค่ะ ค่ะ
ที่ถูกรางวัลก็ดีใจนำเด้อครับเด้อส่วนคนที่ไม่ถูกก็ ค่อยว่ากันใหม่เนาะครับเนาะเพราะว่าโชคลาภมันก็คือว่าแหละครับผมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับจะดีที่สุดนะครับท่านผู้ชม
โอ้โฮ
มื้อนี้แม่ร่างเดินทางไปไสครับนี่
ค่ะ มื้อนี้แม่ล่างสิเข้าบุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อครับผม
ไปบุรีรัมย์ก็แม่ล่างก็สิไป พาแฟนแม่ล่างเพิ่นไปที่ว่าไปธุระของเพิ่นแหมค่ะ
อืมครับๆจั่งใดก็เดินทางปลอดภัยเด้อครับเด้อแม่ร่างครับผมรบกวนโดนเติบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> ครับขอบคุณแม่ร่างหลายๆครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะ